การแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้ถือว่าสำคัญต่อพรรคเพื่อไทยมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเพราะนอกจากจะเป็นหนึ่งในนโยบายที่ใช้ในการหาเสียงที่ผ่านมาแล้วแต่ยังต้องการให้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เกิดขึ้นเป็นการลบล้างข้อหาว่าด้วยการตระบัดสัตย์ของพรรคเพื่อไทยด้วย ข่าวลึกปมลับกลับมาพบกับคุณผู้ชม ในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเพื่อไทยโดนรุมกินโต๊ะประชามติไม่คืบหน้าแก้รัฐธรรมนูญสะดุด สถานการณ์ของพรรคเพื่อไทยว่าด้วยเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นต้องยอมรับว่าอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากพอสมควร เพราะโดนรุมสกรรมจากหลายด้านกลายเป็นสารตั้งต้นที่ทำให้บันไดขั้นแรกอย่างการแก้ไขกฎหมายประชามติอาจไม่ได้ผ่านการพิจารณาในคณะกรรมาธิการร่วมกันของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาไปได้ง่ายๆ คณะกรรมาธิการร่วมกันของทั้งสภานั้นกำลังอยู่ในภาวะการต่อสู้ขบเหลี่ยมกันในรูปแบบสี่เส้าประกอบด้วย หนึ่ง พรรคเพื่อไทย สอง พรรคประชาชน สาม พรรคร่วมรัฐบาล และ สี่ วุฒิสภา ซึ่งล้วนแล้วแต่มีผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัวกันเลยแม้แต่เรื่องเดียวทั้งที่แต่ละฝ่ายมีความต้องการปลดล็อกการทำประชามติเพื่อนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญเหมือนกัน ความต้องการของพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนอาจมีจุดร่วมกันตรงที่ต้องการให้เกิดการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพื่อล้างสิ่งตกค้างจากการรัฐประหารออกไปให้หมดแต่พรรคประชาชนต้องการรื้อใหม่ทุกหมวดส่วนพรรคเพื่อไทยไม่อยากไปยุ่งกับหมวดหนึ่งและหมวดสองของรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นเรื่องละเอียดอ่อนทำให้จากเดิมที่คาดว่าทั้งสองพรรคนี้อาจจะเป็นพันธมิตรกันในเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่อาจไม่ได้เป็นเช่นนั้นแล้ว ขณะที่ท่าทีของพรรคร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทยถือว่าเป็นพรรคการเมืองที่มีหลายบุคลิกไม่แน่นอน บางครั้งก็มีจุดยืนแข็งกร้าวบางครั้งก็อ่อนลงเอาแน่เอานอนไม่ได้แต่อย่างน้อยก็มีมุมหนึ่งที่ชัดเจนคือถ้าจะมีการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะต้องดำเนินการผ่านสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยกำหนดข้อห้ามไม่ให้มีการแก้ไขหมวดหนึ่งและหมวดสองอย่างเด็ดขาด พรรคภูมิใจไทยอ้าปากมาแบบนี้จะมีหรือที่พรรคเพื่อไทยจะไม่เห็นลิ้นไก่ของพรรคภูมิใจไทยโดยพรรคเพื่อไทยมองว่าเวลานี้พรรคภูมิใจไทยคุมกลไกท้องถิ่นเชิงลึกเอาไว้หมดแล้ว ดังจะเห็นได้จากการเลือกสวที่ผ่านมาดังนั้นหากพรรคเพื่อไทยคล้อยตามเพื่อต้องการเอาใจพรรคภูมิใจไทยสภาร่างรัฐธรรมนูญที่จะเกิดขึ้นคงจะเป็นสีน้ำเงินอีกสภาซึ่งพรรคเพื่อไทยคงไม่ยอมให้พรรคภูมิใจไทยใหญ่ไปมากกว่านี้ได้อีกแล้ว เช่นเดียวกับวุฒิสภาที่คุมความได้เปรียบตรงที่การแก้ไขรัฐธรรมนูญจะประสบความสำเร็จได้จำเป็นต้องอาศัยเสียงของวุฒิสภาในการสนับสนุนหนึ่งในสามหรือหกสิบเจ็ดคนจากทั้งหมดสองร้อยคนตามข้อเท็จจริงก็เป็นที่ทราบกันดีว่า วุฒิสภาชุดนี้สีอะไรถ้าคำสั่งจากประธานสีลงมาอย่างไรก็ต้องว่าไปตามนั้นซึ่งคงไม่เห็นด้วยกับพรรคเพื่อไทยไปเสียทุกเรื่องแน่นอน เพราะด้านหนึ่งสวหลายคนก็มองว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญรอบนี้ก็มีความพยายามที่จะล้างบางสวชุดนี้เช่นกันเมื่อจุดยืนของแต่ละฝ่ายไม่ตรงกันจึงส่งผลให้คณะกรรมาธิการร่วมกันของทั้งสองสภาในการพิจารณาแก้ไขร่างกฎหมายประชามติไม่อาจหาข้อสรุปได้ชัดเจนเสียทีและเป็นสถานการณ์ที่พรรคเพื่อไทยโดนรุมกินโต๊ะอย่างที่เห็น การแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้ถือว่าสำคัญต่อพรรคเพื่อไทยมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เพราะนอกจากจะเป็นหนึ่งในนโยบายที่ใช้ในการหาเสียงที่ผ่านมาแล้วแต่ยังต้องการให้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เกิดขึ้นเป็นการลบล้างข้อหาว่าด้วยการตระบัดสัตย์ของพรรคเพื่อไทยด้วยซึ่งเป็นหนามตำใจพรรคเพื่อไทยมาตั้งแต่ก้าวขึ้นมาเป็นรัฐบาล โดยพรรคเพื่อไทยหวังว่าถ้าเรื่องนี้ประสบความสำเร็จจะเพิ่มโอกาสของพรรคในการหาคะแนนจากกลุ่มคนรุ่นใหม่มาสนับสนุนพรรคเพื่อไทยด้วยและจะเป็นการลดช่องว่างของคะแนนคนรุ่นใหม่ที่พรรคประชาชนกุมความได้เปรียบตอนนี้ให้น้อยลงเช่นกัน ถึงได้บอกว่าการพิจารณาร่างกฎหมายแก้ไขการออกเสียงประชามติเป็นศึกหนักและศึกใหญ่ของพรรคเพื่อไทยอย่างไม่อาจปฏิเสธได้ จริงอยู่ที่ต่อให้เวลานี้การแก้ไขรัฐธรรมนูญล้มเหลวพรรคเพื่อไทยก็ยังอยู่ในอำนาจต่อไปได้ แต่ในระยะยาวอาจไม่ส่งผลดีต่อพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยคงไม่ยินดีเท่าใดนักหากคำว่าตระบัดสัตย์ยังคงติดตัวต่อไปจนถึงการเลือกตั้งครั้งหน้า เพราะนั่นอาจทำให้พรรคเพื่อไทยต้องแพ้การเลือกตั้งอีกครั้งเป็นครั้งที่สองติดต่อกันก็เป็นไปได้ ข่าวลึกปมลับจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งทาง Facebook YouTube News วัน เว็บไซต์ เอ็ม จี อาร์ และ Sondhi App วันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ